สวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเฮียหมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กันที่เว็บ วี อาร์ นะครับผม วี อาร์ แปดเก้าแปด นะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บดีๆนะครับเฮียหมาแนะนำให้มาเล่นเว็บเดียวกับเฮียหมานะครับผม เฮียหมาการันตีเว็บนี้เลยนะครับ วี อาร์ แปดเก้าแปด นะครับ เรื่องการเงินนี่มั่นคงแน่นอนนะครับเฮียหมาเล่นอยู่ตลอดนะครับเว็บนี้นะครับผม ใครที่สนใจนะครับก็คลิกลิงก์สีฟ้าด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปสอบถามกันได้นะครับผม อ่ะวันนี้เราจะเข้ามาเล่นที่คาสิโนนะครับคาสิโนสดนะครับผมของค่าย วี อาร์ นะครับ อ่ะเราสามารถคลิกได้ตรงนี้นะครับผม อ่ะค่าย วี อาร์ เข้ามาที่คาสิโนสดนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันประมาณห้าเซิร์ฟนะครับผม ค่ายหลักๆก็จะเป็นค่าย Sexy Gaming นะครับ เอ เจ Gaming นะครับ อ่ะวันนี้หมาจะเข้าไปเล่นที่ค่าย Sexy นะครับผม ก็มีทุนมา หนึ่งพัน บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะไปเล่นที่เสือมังกรนะครับเราสามารถคลิกได้ตรงนี้นะครับ เสือมังกรก็มีด้วยกันสองโต๊ะนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ขั้นต่ำก็อยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับ เหมาะสำหรับคนทุนน้อยอีกห้องหนึ่งนะครับ สำหรับ Sexy Gaming นะครับผม เราเลือกที่โต๊ะนี้เลยกันครับ โต๊ะที่หนึ่งนะครับ เราเข้ามาแล้วเราเปลี่ยนภาษาไทยตรงนี้นะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ ก็จะมองดูง่ายขึ้นนิดนึงนะครับ เราใส่ไปที่มังกรเลยครับห้าสิบบาทนะครับโอ้โหใส่ไม่ทันนะครับไม้นี้ โอ้โหออกที่คิงด้วยนะครับไม้นี้ ยกมาที่เสือครับห้าสิบบาทนะครับ มาดูครับ เล่นละไม้ไม้ละห้าสิบบาทนะครับตอนนี้นะครับวันนี้ ก็มีทุนมา หนึ่งพัน บาทนะครับมาดูครับจะบวกได้หรือเปล่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เฮียหมาด้วยนะครับ เรามาดูครับ ของเขาเบอร์เจ็ดนะครับมาโอเคครับไม้แรกเราบวกนะครับห้าสิบบาทแล้วนะครับตอนนี้นะครับ มาเล่นง่ายๆนะครับเสือมังกรนะครับผม เปิดไพ่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับได้เสียไวมากนะครับ เราใส่ไปที่เสืออีกห้าสิบบาทนะครับ มาดูครับมาหากำไรวันละสามร้อย สี่ร้อยบาทนะครับผม เฮียหมาก็ทำคลิปให้ดูอยู่ตลอดนะครับเอากำไรแค่วันละสี่ร้อย สามร้อย สี่ร้อยนะครับ เราเล่นเราก็ตั้งเป้าไว้นะครับว่าวันนี้เราต้องการจะบวกเท่าไหร่นะครับอ่ะเขาเบอร์สองมีลุ้นครับอ่ะเราบวกมาสองไม้ติดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็ยังใส่ไปที่เดิมนะครับที่เสือนะครับห้าสิบบาทนะครับ ดูจากเขาไพ่แล้วนะครับแดงมันมาแค่หนึ่งเม็ดนะครับ จะออกไปทางฝั่งน้ำเงินที่สองเม็ดสามเม็ดนะครับ อ่ะ เรามาดูครับไม้นี้นะครับ อ่ะเปิดมันเลยครับหมวย อ่ะเขาเบอร์ห้านะครับโอ้โหของเราเบอร์สี่นะครับไม่ทันนะครับไม้นี้นะครับ เฉียดฉิวกันมากนะครับแพ้ที่หนึ่งแต้มนะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ยังมีกำไรอยู่ห้าสิบบาทนะครับ อ่ะ เราก็ยังอยู่ที่เสือเหมือนเดิมนะครับที่ห้าสิบบาทนะครับผม เล่นการพนันใจเย็นๆนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับเสียแล้วอย่าไปหัวร้อนนะครับ โอ้โหน่าจะโดนนะครับไม้นี้นะครับมันออกไปที่เสือเอ้ยออกที่มังกรนะครับขออภัยนะครับ อ่าไม่เป็นไรครับกลับมาเท่าทุนแล้วนะครับ หนึ่งพัน บาท เราลองมาอยู่ที่มังกรบ้างนะครับใส่ไปเลยครับห้าสิบบาท วันนี้เฮียหมาก็ตั้งเป้าไว้นะครับอยากจะบวกสักสามสี่ร้อยนะครับแต่ถ้าเสียนะครับก็จะเล่นแค่เสียแค่ห้าร้อยบาทนะครับเพราะว่าเอาทุนเข้ามา หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า เล่นเราควรที่จะมีเป้าหมายนะครับเล่นการพนันนะครับผม อ่ะของเราขอบนะครับไม้นี้นะครับก็ยังบวกนะครับผม ดูกันไปเรื่อยๆครับ ใส่ไปที่เดิมเลยครับที่มังกรนะครับห้าสิบบาทนะครับ การที่เราจะเอาชนะการพนันออนไลน์นะครับเราต้องชนะใจตัวเราเองก่อนนะครับผม เล่นแล้วก็ควรตั้งเป้านะครับได้ตามเป้าแล้วก็ควรที่จะเลิกนะครับไม่สมควรที่จะเล่นต่อนะครับ เฮียหมาก็จะย้ำอยู่ตลอดนะครับ อ่ะเรามาดูไม้นี้กันครับผม อ่ะเบอร์สิบครับบวกนะครับกินนะครับไม้นี้นะครับ ได้กำไรมาหนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับ ดูกันไปยาวๆนะครับผม อ่าใส่ไปเลยครับมังกรนะครับห้าสิบบาทนะครับใจเย็นๆครับ เอากำไรวันละ สามสี่ร้อยนะครับ พอครับพอกับค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับผมเราใช้เวลาสิบกว่านาทีนะครับเรามีเงินใช้ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย บาทนะครับ ออกเบอร์หกนะครับ โอ้โหเจอเบอร์เก้านะครับเปิดนี้ มันหลุดแล้วนะครับแดงนะครับผม คิดว่ามันจะติดกันอีกนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมสู้กันต่อไปครับ การพนันมีได้มีเสียนะครับ ใส่ไปที่เสือครับห้าสิบบาทไม้นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียหมาได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอ้โหเจอขอบครับผมไม้นี้ หรือใครนะครับอยากให้เฮียหมาทำคลิปอะไรนะครับก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ มันออก จะออกเป็นไพ่ปิงปองหรือเปล่า เราใส่ไปที่เสือเหมือนเดิมครับมาดูกันครับผม อ่ะเปิดเบาๆมาก่อนโอ้โหเจอขอบอีกแล้วครับ อะไรครับเนี่ย คิดว่ามันจะเป็นไพ่ปิงปองนะครับ เอช เค ใส่ไปเลยครับที่มังกรนะครับห้าสิบบาท อย่าไปซีเรียสนะครับ เสียก็เสียแค่ห้าร้อยนะครับวันนี้นะครับตั้งเป้าไว้แล้วนะครับว่าถ้าเสียก็จะเสียแค่ห้าร้อยบาทนะครับ ก็จะหยุดนะครับถ้าเสียครบห้าร้อยนะครับ แต่ถ้าได้ก็จะเอาแค่สามสี่ร้อยนะครับวันนี้นะครับโอ้โห อะไรวะ ออกไปที่น้ำเงินอีกแล้วนะครับ อ่ะเราใส่ไปเลยครับที่เสือหนึ่งร้อยบาท อ่ะเปิดมันเลย อยากขอบนะโอ้โหเจอขอบอีกแล้วครับผม หลับสนิ เลยครับไม้นี้ อ่ะใส่ไปที่มังกรครับผม นี้ค่อนข้างจะดวงไม่ดีนะครับ อ่ะมีสิทธิ์ครับไม้นี้มีสิทธิ์นะครับผมอ่าเรากินใสๆนะครับของเราแหม่มนะครับ อ่ะเริ่มขึ้นมาแล้วครับเริ่มขึ้นมาแล้วครับ ขอใช้เวลานิดหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับ ยังอยู่ที่มังกรนะครับหนึ่งร้อยบาท ลากยาวมาเลยครับมังกรนะครับ อ่าเบอร์สิบครับมีลุ้นนะครับอ่าเรากินนะครับไม้นี้นะครับโอเคครับผม อ่าเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับกลับมาเท่าทุนแล้วนะครับ มันจะมีอีกเม็ดหนึ่งหรือเปล่า อ่ะขอโยกมาที่เสือแล้วกันครับไม้นี้นะครับ ใครนะครับที่กำลังมองหาเว็บดีๆนะครับเฮียหมาแนะนำเว็บนี้เลยนะครับเว็บที่เฮียหมาเล่นอยู่ณตอนนี้นะครับ วี อาร์ แปดเก้าแปด นะครับ บริการดีแน่นอนนะครับเว็บนี้นะครับฝากถอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับการันตีเรื่องการเงินแน่นอนนะครับเฮียหมาเล่นอยู่ประจำนะครับ เรามีเว็บดีๆเราก็มาบอกกันต่อนะครับไม้นี้เราก็บวกนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็คลิกลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สมัครแล้วก็อย่าลืมบอกนะครับฝากบอกนิดนึงนะครับว่าเฮียหมาแนะนำมานะครับหรือแคปช่อง YouTube ของเฮียหมาไปให้ call center เขาดูก็ได้ก็ได้นะครับ เฮียหมาก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งเลยนะครับ อ่าเราใส่ไปที่เสืออีกหนึ่งร้อยบาทครับผม ข้อดีของเว็บ วี อาร์ นะครับผมเราสามารถเข้าไปเล่นได้ทุกค่ายนะครับโดยที่เราไม่ต้องโยกเงินเข้าไปให้เสียเวลานะครับ อันนี้คือข้อดีของเว็บเขานะครับผม โอ้โหมันหลุดมานะครับไม้นี้ เฮ้อ ใส่ไปเลยครับมังกรนะครับ คิดว่ามันจะติดกันนะครับผม อ่ะเบอร์เก้าครับกินเห็นเห็นนะครับใสๆครับไม้นี้นะครับ อ่ะก็มีกำไรขึ้นมาสองร้อยบาทแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม ใส่ไปอีกสองร้อยบาทครับที่มังกรครับ อ่ะ ขออีกสักหนึ่งไม้นะครับถ้าไม้นี้บวกก็จะเลิกนะครับ ขอสักไม้ได้ไหมหมวย เปิดขอบมาก่อนโอ้โหเบอร์เจ็ดครับอ่าเรากินนะครับไม้นี้นะครับของเขาแค่หกแต้มนะครับผม อ่าเห็นไหมครับใช้เวลาแค่สิบสาม สิบสี่นาทีนะครับตอนนี้เฮียหมาก็ได้กำไรมาแล้วนะครับสี่ร้อยบาทนะครับตามเป้าที่เฮียหมาได้ตั้งไว้นะครับผม อ่า เล่นการพนันนะครับเฮียหมาจะแนะนำนะครับว่าเราควรที่จะตั้งเป้านะครับว่าวันนี้เราต้องการกำไรกี่บาทนะครับ ได้ตามเป้าแล้วเราก็ควรจะเลิกนะครับเฮียหมาจะย้ำอยู่เสมอนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราออกจากหน้าเกมก่อนนะครับกลับมาที่หน้าหลักนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับช่อง YouTube เฮียหมานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้เฮียหมาได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับหรือใครนะครับที่อยากให้เฮียหมาทำคลิปอะไรนะครับก็มาคอมเมนต์กันด้านล่างคลิปได้นะครับผม และอย่างฝากไว้ด้วยนะครับ การที่เราจะเอาชนะการพนันออนไลน์นะครับเราต้องชนะใจตัวเราเองก่อนนะครับผม ได้ตามเป้าเราก็ควรจะเลิกนะครับวันนี้เฮียหมาก็ได้สี่ร้อยนะครับผมจากทุน หนึ่งพัน บาทนะครับ ใครนะครับที่กำลังมองหาเว็บดีๆนะครับตอนนี้เว็บ วี อาร์ นะครับก็มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ ฝากที่สามร้อยบาทนะครับรับอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ ฝากห้าร้อยรับอีกสองร้อยนะครับฝาก หนึ่งพัน รับชุดกีฬาสวยๆไปเลยนะครับหนึ่งชุดนะครับ สมัครกันแล้วก็ฝากบอกนิดนึงนะครับว่าเฮียหมาแนะนำมานะครับหรือแคปช่อง YouTube เฮียหมาไปให้ call center เขาดูก็ได้นะครับ เฮียหมาก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้ววันหลังเฮียหมามีเทคนิคมีอะไรดีๆก็จะมาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันใหม่นะครับ วันนี้เฮียหมาก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชม